สวัสดีครับ วันนี้ผม Mr. Nick วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคลับระดับ Advance ในการวิเคราะห์กำไรของบริษัท ซึ่งคลิปนี้หลักๆนะครับ ผมจะสอนวิธีการใช้กำไรต่อหุ้นหรือ EPS ซึ่งทำไมผมแนะนำให้เราใช้ EPS มากกว่ากำไรสุทธิ ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าทำไมเราต้องใช้ EPS ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มกันที่สูตรของกำไรต่อหุ้นหรือ EPS นะครับว่าที่มาของสูตรคืออะไรกำไรต่อหุ้นมาจากอะไรนะครับก็มาจากกำไรสุทธิหารด้วยจำนวนหุ้น ซึ่งสรุปสั้นๆของสูตรนี้ก็คือ เวลาเราซื้อหุ้นมา 1 ตัวนะครับแล้วบริษัทมีกำไรเวลาเราหารจำนวนหุ้นแล้วนะครับเราจะทราบว่าบริษัทที่เราซื้อหุ้น 1 ตัวมีกำไรเท่าไหร่ต่อ 1 หุ้น อันนี้เรียกว่า EPS หรือกำไรต่อหุ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยเรามาดูตัวอย่างของหุ้น Com7 เรามาดูกำไรสุทธิของ Com7 ในปี 2563 เห็นไหมครับว่ากำไรอยู่ที่ 1,490 ล้าน คราวนี้ในไตรมาส 2 ปี 2564 กำไรใกล้เคียงกัน 1,400 ล้าน แต่ว่ากำไรต่อหุ้นต่างกันมากนะครับ เห็นไหมครับว่าในปี 2563 เนี่ยกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 1.24 แต่ว่าในปี 2565 กำไรต่อหุ้น 0.58 ทั้งๆที่กำไรสุทธิเท่ากัน เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าจำนวนหุ้นต่างกัน ในปี 2565 มีจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่า หมายถึงว่าหุ้นตัวนี้ถึงแม้ว่ากำไรสุทธิเท่าเดิม แต่ว่ากำไรของหุ้นต่อ 1 ตัวมันลดลงอย่างมาก เนื่องจากจำนวนหุ้นเปลี่ยนไป นี่ก็คือสาเหตุหลักนะครับที่ทำไมเราใช้กำไรต่อหุ้นในการคำนวณจะดีกว่ากำไรสุทธิ คราวนี้เรามาดูข้อดีของ EPS ว่ามันดียังไง นอกจากที่จะวิเคราะห์ว่าจำนวนหุ้นเปลี่ยนไปแล้ว มีผลต่อกำไรของเรายังไงนะครับต่อหุ้นยังสามารถที่ทำให้เรานั้นประมาณการเงินปันผลในอนาคตได้ด้วย ไม่ต้องรอประกาศ XD ก่อน แต่เรารู้ว่าจะ XD เท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการประมาณการให้ด้วย รวมถึงเราสามารถที่จะเอา E ตัวนี้นะครับมาคำนวณค่า PE ได้ ซึ่งค่า PE ที่เราใช้ถ้าเราประมาณการ E เป็นเราจะทำให้ได้ค่า PE ในอนาคตมาทำให้เรานั้นทราบหุ้นถูกหรือว่าหุ้นแพงละเอียดมากขึ้นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมขออธิบายแต่ละหัวข้อเพิ่มเติม เรามาดูในหัวข้อแรก สิ่งแรกที่ผมอยากให้เราต้องรู้นะครับสำหรับมือใหม่ หรือคนที่ลงทุนสายพื้นฐาน การเพิ่มทุนนะครับ เวลาบริษัทประกาศเพิ่มทุนก็คือการเพิ่มจำนวนหุ้น ซึ่งการเพิ่มจำนวนหุ้นมีผลทำให้กำไรต่อหุ้นลดลง กรณีที่กำไรสุทธิเท่าเดิม หรือเพิ่มน้อยกว่าสัดส่วนของจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้น ข้อดีของส่วนที่2นะครับของการใช้ EPS ทำให้เราทราบเงินปันผลในอนาคต ซึ่งเราจะต้องรู้นะครับว่าบริษัทแต่ละบริษัทจะมีนโยบายการจ่ายเงินปันผล ถ้าเราประมาณการค่า EPS ได้เราจะรู้เงินปันผลที่เราจะได้รับ วิธีการเช็คนโยบายเงินปันผลก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับแล้วเลือกข้อมูลหลักทรัพย์ ซึ่งแต่ละหุ้นก็จะมีนโยบายการจ่ายเงินปันผล แสดงอยู่ในส่วนนี้ ซึ่งแต่ละหุ้นจะมีนโยบายไม่เหมือนกัน ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการคำนวณเงินปันผลในอนาคต รวมถึงการใช้ค่า PE ในอนาคต เรามาเริ่มกันที่การคำนวณกำไรต่อหุ้นหรือ EPS กัน ซึ่งหุ้นที่เราจะใช้ในวันนี้จะเป็นหุ้น SCC กับงบไตรมาส 2 ปี 2022 ส่วนแรกที่เราจะใช้ก็คือกำไรสุทธิ ซึ่งเราสามารถที่จะเอากำไรสุทธิในส่วนของงบการเงินและหุ้น SCC มาใช้ได้เลยกำไรสุทธิไตรมาส 2 อยู่ที่ 18,781.14 เราก็ Copy ค่าตัวนี้มาได้เลย เราก็จะได้ในส่วนของกำไรสุทธิมาแล้ว คราวนี้เรามาดูในส่วนของจำนวนหุ้น จำนวนหุ้นเราก็สามารถเอามาได้จากเว็บไซต์นะครับ ในส่วนของมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว 1,200 นะครับ ก็เอามาใช้ได้เลย แต่คราวนี้เราต้องระวังนะครับ กรณีที่ราคาพาไม่ใช่ 1 บาท จริงๆจำนวนหุ้นที่ดีที่สุดเราใช้ในส่วนตรงนี้จะดีกว่า ก็คือ จำนวนหุ้นตรงนี้นะครับ 1,200 ล้านหุ้น ราคาพา 1 บาท เราก็จะได้จำนวนหุ้นมาแล้ว คราวนี้เราก็มาคำนวณในส่วนของ EPS นะครับ หรือกำไรต่อหุ้น เราก็จะเอากำไรสุทธิเท่ากับหารด้วยจำนวนหุ้น เราจะได้กำไรต่อหุ้นมานะครับ ก็คือ 15.65 ถ้าเราคำนวณถูก 15.65 ค่า PS ของเรากับค่า EPS ของเซ็ตจะต้องเท่ากัน คราวนี้ถามผมแล้วทำไมเราไม่ใช้กำไรต่อหุ้นของเซ็ตไปเลยล่ะ จริงๆเราใช้ได้นะครับ แต่ว่าค่า EPS ของเซ็ตพวกนี้ก็คือเป็นค่าที่เกิดขึ้นแล้วกับงบที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ผมจะสอนก็คือเราควรจะใช้ค่า EPS ในการวิเคราะห์หุ้นในอนาคต หรือค่าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตามหลักปรัชญาแล้ว ราคาหุ้นได้สะท้อนออกมาในงบหรือตัวเลขพวกนี้ไว้หมดแล้ว แต่ว่าเรากำลังซื้อหุ้นเพื่อราคาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นด้วยหลักพื้นฐานแล้วเราจะต้องรู้ว่า EPS ในอนาคตเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจที่มาของสูตร EPS ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปคำนวณอนาคตของ EPS คราวนี้มาดูในส่วนของเงินปันผลนะครับ นโยบายเงินปันผลดูยังไงนะครับ หุ้น SCC ข้อมูลหลักทรัพย์คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วดู นโยบายจ่ายเงินปันผลร้อยละ 40-50 คราวนี้ก็ขึ้นอยู่มันก็จะมีรายละเอียดอื่นๆนะครับเราก็ประมาณการว่า 40-50 อันนี้จะเป็นการประมาณการทาง SCC จะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้นะครับ เปลี่ยนแปลงตามพิจารณาตามความเหมาะสม ส่วนใหญ่จะเขียนอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถที่จะคำนวณคร่าวๆได้ เราก็ประมาณการว่านโยบายการจ่ายเงินปันผลสัก 40% คราวนี้เราจะประมาณการได้แล้วนะครับว่ากำไรสุทธิ 18,000 ล้านค่า EPS 15.65 น่าจะจ่ายเงินปันผลในช่วงผลทำงานช่วงนี้อยู่ที่ 6.26 บาทนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเงินปันผลที่จะเกิดขึ้น คราวนี้เวลาเราได้ค่า EPS มาแล้วเราจะคำนวณค่า PE ได้แล้ว ซึ่งค่า PE เกิดจากราคาหุ้นที่เราซื้อ เราก็จะเขียนไว้นะครับ 354 สมมุติว่าเราซื้อราคานี้ 354 PE คืออะไรนะครับ P ก็คือราคาที่เราซื้อหารด้วยกำไรต่อหุ้น เราก็จะได้ค่า PE 22.62 มาด้วยงบไตรมาส 2 ปี 2022 คราวนี้วิธีการใช้ EPS ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือเราจะใช้ค่า EPS ในอนาคต เราจะไม่ใช้ค่า EPS ในอดีตนะครับ หรือ PE ในอดีต เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ความแม่นยำนะครับของเราในการประมาณการในอนาคต จะทำให้เรานั้นซื้อหุ้นได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่แน่นอนนะครับ อนาคตไม่มีใครรู้ ผมเองก็ไม่รู้ แต่ว่าผมสามารถที่จะสอนสูตรนะครับให้เราเอาไปใช้เพื่อคำนวณอนาคตได้ สมมุติว่าไตรมาส 4 นะครับ ปี 2022 ยังไม่เกิดขึ้น แต่เราประมาณการว่ายอดของ SCC เนี่ยน่าจะเป็น 2 เท่าของปกตินะครับ เราก็คูณ 2 ไปเลย หรือประมาณสัก 40,000 ล้าน เราจะได้ค่า EPS มาแล้วจากสูตรที่เราใช้ก็คือ 3.33 เงินปันผลที่เราน่าจะได้นะครับจากผลดำเนินงานในไตรมาสนี้จะอยู่ที่ 13.33 นะครับทั้งปี 2022 ถ้าเราซื้อด้วย 354 บาท เราจะมีค่า PE อยู่ที่ 10.62 นะครับ ถูกหรือแพงอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่านักลงทุนหรือพวกเราจะวิเคราะห์ยังไง เมื่อเราได้ค่าตัวเลขต่างๆมาแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการใช้ค่า PE หรือ EPS ในอนาคต จริงๆ คอนเซปต์ของคลิปนี้ก็มีเท่านี้ แต่ว่าจะขอเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของจำนวนหุ้น กรณีหุ้นที่ราคาพาไม่ใช่ 1 บาท เรามาดูตัวอย่างนะครับแมคโครมูลค่าหุ้นที่ชำระแล้ว 2,400 นะครับจากเดิม หลังจากได้โลตัสแล้วเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าหรือมากกว่า 2 เท่าเลย 5,290 นะครับมูลค่าที่ชำระแล้ว แต่เราไม่สามารถเอาค่าตัวนี้มาใช้ได้นะครับ ถ้าเราเข้ามาดู 5,290.19 คลิกที่ข้อมูลหลักทรัพย์เราจะเห็นว่าจำนวนหุ้นอยู่ที่ 15,080 หรือ 10,000 ล้านหุ้นตรงนี้นะครับ เราจะต้องเอาค่านี้มาใช้จำนวนหุ้นล่าสุด เพราะว่าราคาพาเนี่ยอยู่ที่ 50 สตางค์ไม่ใช่ 1 บาท เราจะต้องคูณ 2 จากส่วนนี้นะครับ ให้เราคูณ 2 ตรงนี้เพราะราคาพา 0.5 ตรงนี้ก็จะเป็น 4,800 เราก็จะเอาจำนวนหุ้นในส่วนนี้มาใช้นะครับสำหรับหุ้นแมคโครสำหรับส่วนอื่นๆนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูน่าจะได้ค่าเท่ากับผมถ้าทำถูก หรือว่าถ้าผมคำนวณผิดก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอจบด้วยการใช้ค่า EPS และก็ PE คร่าวๆนะครับ สรุปนะครับเวลาเราได้ค่า EPS มาแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราหาสัดส่วนของราคาหุ้นกับกำไรนะครับก็คือค่า PE ซึ่ง PE ยิ่งน้อยก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าตัวเลขเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่ว่านักลงทุนนั้นชอบในส่วนไหนหรือรับได้ในเลขไหนนะครับสำหรับเงินปันผลเราสามารถที่จะคำนวณเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ เท่ากับเงินปันผลที่เราประมาณการ และก็หารด้วยราคาหุ้นที่เราซื้อเราจะได้อัตราการจ่ายเงินปันผลมา ซึ่งเราจะสามารถรู้ได้ว่าอัตราการจ่ายเงินปันผลในอนาคตเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราประมาณการค่า EPS ในอนาคตไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับเราจะซื้อหุ้นถูกหรือว่าแพงนะครับ ขึ้นอยู่กับความแม่นยำในการที่เราจะหาค่า EPS ในอนาคตคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับผม Mr.nick.